สวัสดีค่ะ ชีวิตบ้านๆ แบบ Maebaanisaanfinland ค่ะทุกคน มื้อนี้เนาะค่ะ แม่กิ๊บพามาเพาะถั่วลันเตา กินกับขนมจีนกับลาบเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แม่กิ๊บก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาถุงดำรองในกระถางในกระคุอิหยังก็ว่าไปจ้า แล้วก็โรยเมล็ดถั่วจ้าที่แช่ไว้หนึ่งคืนเด้อจ้าเด้อ แล้วก็เอามาหว่านลงดินจ้า แล้วก็เอาดินกลบเลยจ้า ดินกลบให้สนิท อย่าให้เม็ดถั่วนะจ้าเนาะ พ้นขึ้นมาเด้อจ้า เกลี่ยให้เรียบร้อย ให้สวยงาม บ่สวยงามก็ได้จ้า แม่กิ๊บเว้าเล่นจ้า <laughs> เกลี่ยกะโปะให้มันสนิทนะจ้า บ่ให้เม็ดมันขึ้นมาเนาะ ก็รดน้ำนะจ้า รดน้ำนะจ้าพี่น้อง ก็วันละหนึ่งครั้งแค่นั้นเองจ้า บ่ต้องหดอิหยังมันหลาย ให้มันขึ้นมา อันนี้ก็เตรียมไว้ให้หนูอาลิเนาะจ้าเนาะ สองกระป๋องจ้า อันนั้นก็ของแม่เนาะจ้าเนาะ หนูอาลิก็เตรียมไว้เรียบร้อยจ้า ก็รดน้ำให้ชุ่มจ้า ถ้าเห็นในมันโผล่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เอาดินลงอีกจ้า ดินกลบลงอีกจ้า แล้วก็รดน้ำอีกครั้งจ้า ให้มันซึมลงไปใต้ชามกะละมังเลยเด้อจ้าพี่น้อง ก็เอาไว้เข้าไปข้างในจ้า อย่าให้มันถืกแสงแดดเด้อ มันจะได้สีงามเป็นตากินจ้า บ่ให้มันสีเขียว สำหรับแม่กิ๊บจะชอบสีอ่อนๆ จ้า ไว้ 1 อาทิตย์จ้า ก็ให้รอมาเบิ่งผลลัพธ์นะจ้าเนาะ ว่ามันจะได้จั่งใด๋ ให้กับนี่เบิ่งเพลินไปก่อนจ้าพี่น้อง ก็ผักบุ้งที่แม่กิ๊บปลูกไว้เด้อจ้า อยู่บนคอนโดนะจ้า เห็นบ่วิวข้างล่างจ้า ก็จะเป็นชั้นสูงๆ เหลียวลงไปก็เห็นแต่คอนโด เห็นอพาร์ตเมนต์นะจ้าเนาะ แม่กิ๊บก็ปลูกใส่กระถางไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง อันนี้คะน้ากำลังเติบโตจ้า มาเบิ่งผลลัพธ์เลยจ้า
พี่น้อง
จ้า เบิ่ง ก็ผ่านมาแล้วจ้า 1 อาทิตย์จ้าพี่น้อง
โอ้ย แล้วเบิ่งเลย แม่กิ๊บปลูกเองนะคะนี่ ปลูกเองจ้า พี่น้องเอ้ย งามคักงามเนี่ย พร้อมตัดแล้วจ้า กินกับขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บ ของงามบ่ของแม่กิ๊บ แล้วเบิ่งแน่ เป็นตากรอบคือหยังพี่น้อง แล้วเบิ่งแน่ แม่กิ๊บปลูกเองนี่ ปลูกเองกินเองจ้า ปลอดสารพิษเนาะพี่น้อง แล้วเบิ่งแน่ อันนี้ของหนูอาลิ ของหนูอาลินางไอ้นี่ ปลูกเอง นางก็ทำให้แม่ ก็แล้วเบิ่งพี่น้อง งามคักงามแน่ เป็นตาแซ่บบ่ กินกับลาบก็แซ่บเด้จ้า มันจะออกเหมือนถั่วงอกจ้า แซ่บ โอ้ย เว้ามา อยากลาบเนาะพี่น้องเนาะ จ้า โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง